ใช่ครับก็เข้าป่าครับ Navigator จะ comeback ครับประมาณ 5 ปี ถึงแม้ว่าเราหยุดทำรายการเนี่ยครับแต่ว่าการเดินทางของเราเนี่ยไม่หยุดก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบรับ ก็เหมือนกับลองทำดูลองทำ proposal เสนอไป ก็ปรากฏว่า ทางช่องเขาตอบรับ ผมก็อ้าวยุ่งละ เขาเอาด้วย <laughs> คิดว่า character ของ Navigator ยังคงอยู่ นะคะแล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนมากขึ้นนะก็คือว่าเราอยากจะทำให้ Navigator เนี่ยมัน friendly ขึ้นก็น้องเขา คือตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้สนใจเหมือนเรา แบบนี้เขาสนใจแบบ รอบๆตัวเขาอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเติมแล้วก็สอนให้เขารู้จักธรรมชาติแล้วก็ เข้าใจว่าแบบไหนที่เราสามารถสัมผัสได้ แบบไหนที่มันอันตรายแบบไหนที่ไม่อันตรายเราจะไม่สอนให้เขาแบบกลัวไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจว่าธรรมชาติของสัตว์ต่างๆมันเป็นแบบไหนนิสัยเป็นยังไงครับ ใช่ครับก็เข้าป่าครับ
ยังไงครับเตรียมหวนกลับเข้าป่าแล้ว
แน่นอนครับก็ โอ้ Navigator จะ comeback ครับเป็นทางทีวีฮะ เป็น ทางช่องไทย PBS ซึ่งจะมีแถลงผังในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะคะก็ขอเชิญชวนหายไปกี่ปีอะครับ5เหรอครับ ประมาณ 5 ปี Farewell Navigator จะหยุดแล้วคือ พอเวลาถึงแม้ว่าเราหยุดทำรายการเนี่ยครับแต่ว่าการเดินทางของเราเนี่ยไม่หยุด แล้วเราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเห็นสิ่ง แปลกใหม่เห็น ต่างๆแล้วเราก็มันก็เหมือนกับ เราก็อยากจะแบบ มาเล่าเรื่องต่างๆให้น้องๆได้เห็นกันรวมถึงนอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราอยากเดินทางไปต่างประเทศด้วย ก็อยากจะให้เห็นมุมมองต่างๆใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็เลย ลองเสนอทางช่องไทย PBS ดู แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะตอบรับ ก็เหมือนกับลองทำดูลองทำ proposal เสนอไป ก็ปรากฏว่า ทางช่องเขาตอบรับ ผมก็อ้าวยุ่งละ เขาเอาด้วย <laughs> ก็คิดว่าเอ๊ะตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเลยฮะ แล้วก็แบบลองทำดูเผื่อแบบจะมีงานเพราะตอนนั้นก็คงจะแบบ คิดว่ามันอาจจะไม่ได้มี งานอะไรต่างๆให้ทำเยอะแยะแล้วเราก็ว่างด้วยก็บวกกับเราชอบเดินทางก็จะได้ผสมในการถ่ายทำไปด้วยเลยอะไรเงี้ยฮะคิดว่า character ของ Navigator ยังคงอยู่ นะคะแล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนมากขึ้นนะก็คือว่าเราอยากจะทำให้ Navigator เนี่ยมัน friendly ขึ้น มัน friendly ขึ้นคือไม่ได้แบบโหดผจญภัยจนแบบยากที่จะไปถึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงความแปลกใหม่ของแขกรับเชิญพิเศษ ต่างๆด้วยนะฮะที่จะมาสร้างสีสันให้กับรายการไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เราก็สามารถคุยทางโทรศัพท์ได้แล้วพอเวลาเราเข้าป่าปุ๊บเราก็มีสัญญาณบ้างไม่มีบ้าง แต่พอเรามีปุ๊บโอ้โหข้อความเป็นร้อยเลย ก็ต้องไล่ดูว่าเป็นยังไงบ้างอันไหนที่แบบ สามารถปล่อยผ่านได้เราก็ปล่อยก็ต้องปล่อยวางครับต้องปล่อยให้กลไกในการทำงานสามารถทำงานไปต่อได้อยู่แล้วโดยที่ไม่มีเรานะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นคนที่ตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องเท่านั้นเองครับขอเก็บไว้เป็นความลับก่อน จริงๆแล้วนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็น ไฟป่า น้ำท่วม ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยครับใน Navigator ที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่าไปหมดแล้วแล้วก็ผมคิดว่าผมพูด ไปมาก แล้วก็ เราคิดว่ามันก็น่าจะ ได้รับรู้ข่าวสารมาบ้างแล้วแล้วก็บางอย่างแล้วเนี่ยครับผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะย้ำในเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันต้องพูดในเรื่องของฐานข้อมูล ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมเองก็อาจจะไม่ใช่นักวิชาการความเชื่อถืออาจจะไม่ค่อยมากนักเป็นเพียงแค่คนเดินทางที่ไปเห็นจากประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะเป็นเพียงแค่การสื่อสาร ได้ทางภาพแบบนี้เท่านั้นครับเขาเข้าใจฮะเขาเข้าใจก็น้องเขา คือตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้สนใจเหมือนเรา แบบนี้เขาสนใจแบบ รอบๆตัวเขาอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามเติมแล้วก็สอนให้เขารู้จักธรรมชาติแล้วก็ เข้าใจว่าแบบไหนที่เราสามารถสัมผัสได้ แบบไหนที่มันอันตรายแบบไหนที่ไม่อันตรายเราจะไม่สอนให้เขาแบบกลัว ไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจว่าธรรมชาติของสัตว์ต่างๆมันเป็นแบบไหนนิสัยเป็นยังไงครับก็แน่นอนฮะถ้าเกิดเขาอยากไปนะครับเราจะไม่บังคับเขาฮะอันนี้ก็คือไปไปกลับๆแหละครับผมไปก็ไม่กี่วันเองครับแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยครับ